ย
โอ้อยู่อยู่อยู่ปั๊มปั๊มไงไงปั๊ม
เบรกเบรกเบรก
ปั๊ม
ไม่มีเบรกเบรก เบรกเบรก
เร็วเร็วเร็วลงไปลงไป
ยกขึ้นยกขึ้นยก
ยกขึ้นแล้ว
ยก
ยกขึ้นแล้ว โอ้ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พบกับ
สวัสดีครับโอ้เมียด
ทีมงานสามพันนะครับผม นี่ครับพานเม่น
ท่านเมียนปลาดับครับ
ปลาหนี
ปลานี้ครับสายยาเดิม
ของผมกับพานตองแล้วครับผม มาตกปลาคือเก่าครับ
ส่วนฟังโกฟังโกฟังโกกันมาแล้ว
ไหมเดี๋ยวมื้อนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งพานเก่าแก่ครับผม <laughs> พานเก่าแก่ของเรา ห่างหายไปโดน นี่ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับกลับกล้องก่อนพี่น้อง
ครับผม
นี่พานกู <laughs> ไปได้ครับ หลังจากที่มีครอบครัวไปแล้ว
โอ้ออกจากบ้านมาเลย
<laughs> จริงๆว่าไดเลยวะ โอ้เขาไปออกจากบ้านเลยวะที เมื่อคืนก็ไปยามหนูน้ำครับ บ่ได้
บ่ผ่านเลย
บ้านกูมีหมายเด็ดซุ่มเงียบครับ นี่ครับเขากำลังถาง เคลียร์พื้นที่ลงครับผมนี่ ลงนี่ครับผมนี่ละ ชัวร์เลย เป็นไงครับไอ้มิ้น
เมื่อยเหรอครับเพราะท่านใส่เบ็ดอยู่
เมื่อยเหรอ
เมื่อยแล้วสุดยอด้
โอ
สุดยอดครับตำแหน่ง หมอ
นี่ครับ
น้ำเลิกสองลงแม่คู่
เบย
บ่อปลาเลี้ยงพร้อม
<laughs> บ่ปลาเลี้ยงยุงกลาง
กินจ่อครับเกินกินจ่อ
<laughs> ไก่จ้อห้าดาววะกินจ้อ
กินจ่อกินจ่อ
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงเบ็ดก่อนเนาะ นี่ครับพี่น้อง ขนของมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเขาเปลี่ยน หมายลงครับผม ตะกี้เขาว่าจะลงขางรถเนาะครับ นี่ครับมาเดี๋ยวเขามาลงขางหน้าเพิ่น นี่ครับผม นี่แหละเขาตีไปจังสีนะครับ นี่ครับหน้า
ไม่เดียว
นี่ครับ ครับพานเมนคนเฮ็ดหาน กางเกงโหลดดากเล็กน้อย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามต่อไป
ได้เลย
ได้เลยได้เลยบ่
ได้เลย ได้เมื่อย
ได้เมื่อย
ได้เมื่อยแท้
<laughs> ยังไม่ได้เฮ็ดหยังอยู่กับเมื่อยแล้วนะครับ
เออ
นี่ครับ พานโกคนทางหญ้า โอ้โดนๆมาเขามาออกคลิปน้ำครับ มาหอดกันเลยมาถากหญ้า นี่ครับวันนี้เขาใส่เงี้ยสูตรยังครับ
สูตรให้สองครับ
สูตรสอง
สูตรสองนอนรอที่บ้าน
16 16นอนรอที่บ้าน
<laughs> ตีไว้คือไปนอนถ่ายอยู่บ้าน
เอาเมียนวะ บ่
ปลากินเดี๋ยว GPS มันสิเตือนเอง
เบ้
<laughs> ขี่รถมา
ย ขากล้วยหางเลย
เดี๋ยวแม่น
แก้ว โอเคครับผมลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมดจะขั้นเนาะนี่เนาะ
10
โอ้10
10ตัว
10กว่าขั้นครับผม เป็นไงครับ
ถ้ารุ่นเขาครับ
อารุ่นเรา
<laughs> มันติดเขาขั้นใดเบ็ดหลายแห้งมานี่ลืมตื่นเงียฟงกับปลาหรือปลาก็เลย
โอ้
<laughs> เงียมันไหลาย
อืม
เบ็ดมันไหลายไปดิ
วันพาพร้อมนะครับมื้อนี้ ที่เด็ดเลย
หมานแท้หากินมันพระ
<laughs> สุดจัด ไปครับลุ้นน้ำกันว่าขั้นใดสิหัวโกงครับผมนี่ โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าย 3กว่าแล้วครับ เป็นไงครับไอ้มิน
มีเขามาอยู่ซิมซื่อ
ที่มือซื้อบ่
ๆตอดตอดตอดซื่อๆเหตุการณ์ปกติ
<laughs> เหตุการณ์เป็นยังไงครับ เหตุการณ์ปกติ เงียบดีเนาะ
เงียบดีครับว่าแปลกครับเงียบทุกมือ
ถ้าเงียบนี่คือปกติครับผม
แม่น
หมดละค่ำๆหมดแล้วครับ
เงียบเป็นปกติครับ
ครับผม ไปครับ
4 โมง 5 โมงพุ่นละ
เห็นครับรอลุ้นน้ำกัน
เบิ่งทรงแล้ว
คนที่แวะเขามาส้มก็อย่าลืมติดตามนะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ครับผม เดี๋ยวติดตามพันเม่นครับสิพาพันเม่นไปใส่หนูด้วยครับปีนี้
ไปดับหนูกัน
<laughs> เบยต่อไปก็เป็น
ดับหนูเฉลิมพระเกียรติ
พันเม่นหนูดับครับบ่เป็นปลาดับเลยนะครับผม <laughs>
ดับหนูประโคนไส้วะ
นี่ โอเคครับผมติดตามต่อไปครับ
อย่าปากดังอย่าปากดังก็สิหูไหม
นี่มีเสียงวะ
เงียบไปเงียบไป
เอาแล้วครับพี่ผม เขาแล้วครับเขาแล้ว โอ้ถ่ายว่าท่านครับพี่น้อง
ไปพักครับไปไงเขาครับ
ไงวะครับ โอ้
โอ้
ยีสุกหน่อยครับยีสุกหน่อย
ติดไหมครับติดไหม
โอ้ปลามันกินรอฟังอีดีครับพี่น้อง
ปลามันเขาฟังมันกินติดฟัง
นี่ครับผม
โอ้ย รุดแล้วบ่
ของกันแล้ว
รุดแล้ว
มันมาแล้ว
บานเบ็ดกะเกาะ นี่บานนี่
โอ้ ถ่ายประทันอีกแล้วครับ โอ้ใส่งามอยู่ครับผม
ใส่สวยใส่สวย
อย่าดินสิปวดเบ็ดโอ้ย
ใส่สวยครับใส่สวย
แม่นรุ่นนี่สิหลายอยู่อ่ะ
ของกันมา
ของเงียบตัวนั้นแล้วต้องค่อยคนนี้นะ
ครับ นะครับเดี๋ยวสู้ปลาก่อน เอาไอ้มิน จับ
ปลาเขา
ปลา
ปลาเขาเราเท่ว่ะ
บัวสู้ตูปลาซื้อ
เดี๋ยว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 
นี่คลิปนั่นเลย
เออนี่
คลิปเปอร์ หารถ
โอ้ใสสวยครับผม
ปลดออกได้ปลดออกได้ปลดออก
สวยงามสวยงาม
ประมาณ โลบ่นี่เกือบโลเนาะ
เก็บโล5 ขีด 6 ขีด
7ยูนี่ โอเคครับผม ติดตามต่อไปแน่นอนเมียน
ติดตามครับติดตาม
ตาม
เขาระดับเขาติดฟังเลย
<laughs> ปลากินติดฟัง
ปลากินติดฟัง
โอเคครับผม เอาละครับพี่น้อง ต่อแล้วครับต่อแล้ว เอามีอยู่หรอวะนั่นไหม
อยู่วะ
โอ้โหตึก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  อยู่วะ
ดูแล้วลงเลยนะ
อยู
ไป่อยู่
โอ้เอาละครับเอาแล้ว ตัวแรกของเฮา
<laughs> เป็นไง
โอ้เป็นตะของกันแท้เอ็นเลี้ยงสำหรับอยู่
ของกลางมันดึงมาโลด
โอ้โห
ได้ละป่า
ได้แต่ปลา
เอาเดี๋ยวเป็ด
มาอยู่แต่ตอดแง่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 
นี่อยู่
โอ้ยเมียนเอาไปของขนาดเว้ย
เก่งหน่อยเก่งนิดหน่อย
โอ้ เดี๋ยวครับโซ่ปลาเบิ้งโซ่ปลาเบิ้ง
อยากอายเถอะเนาะ โซ่ปลา
โซ่ปลาครับโซ่ปลาโอ้เบิ้งโตก้นกับโตปลานะครับพี่น้อง
ขอทองอีกต่างหากโอ้
โอ้
โหตายตาย
โอ้
ขอทองไม่อีกต่างหาก
ตอดแง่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 
โอเค ก็ถือว่า
โอเคครับ
ได้แล้วเนาะ
ถือว่า
โอเคแล้วเนาะ
จักมันขอทองมาจักสิว่าจังได
<laughs> เอาอย่างหน่อยมันก็เข้าอยู่ครับ
มันบ่เข้าปลา
โอเคครับผมเดี๋ยว ติดตามต่อไปครับผม
ประมาณไหนก่อน
พี่น้อง ขั้นแรกของเฮาครับ โมเมนต์อันนี้นะครับนี่ขั้นแรก <laughs> ขั้นที่หนึ่งนะครับ โอ้เรียบร้อยเลยพันมิน ไปเลี้ยวปลา โอ้
เดี๋ยวมันก็เอาอีก
ลากจนเบ็ดแบบ หัวโยงเลยครับเมื่อกี้ เป็นไงครับช่วงนี้
ปลามันกวนตีนครับปลา
ปลามันกวนตีนเนาะ
แง่งักแง่งักแง่งักอยู่บ่กินเบ็ด ตอดเล่นเด้อ
บ่ถึกเบ็ดจักเที่ย
บ่ลากจักเที่ย
บ่
เออ หล่อคนปวดขาอีกแล้ว
นี่ครับโอ้มันกรีดหลากปื๊ดไปเลย โอ้ยให้พี่น้องมุมบรรยากาศก่อน นี่ครับผม สุดยอดมีบักไงขึ้นอยู่ครับ ใจ2-3นี่ละ นายจีเขาครับ คำพุ่นละ
อาจจะเข้าค่ำ หรืออาจจะบ่เข้าเลย
เมียน
ก็เป็นไปได้
<laughs> คือว่าจังซั่นมันต้องเขา
ของ อยู่ในน้ำครับ บอกบ่ถูก
บอกบ่ถูก ไปครับ
ก็เข้า ก็เข้ามันก็เข้าเลยนะ
ติดตามต่อไปครับผม เอ้า แม่นปากฉีกหรือเปล่าเอาละครับ
ปลาน้อยซ้ำเก่าล่ะ
อยู่บ่บ้านกัวอยู่บ่ ฮะ อยู่บ่นี่
คือเบาแท้
บ่อยู่ โอ้ วัดแห้งครับโอ้วัด <laughs> เวียดมันแข็ง <laughs> ปลากำลังเขาครับผมเอาไหมครับผม
มันไม่ปลาไก่ฮะ
เอาแล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้ปลาดึงจนสิเบ็ด จิหัวเสียวแล้วครับ
เอาปลาใหญ่ขึ้นเลยตัวนี้
ครับกำลังศึกษาอยู่ นี่ยืนถือเบ็ดนี่ว่า เสี้ยนนี่ครับนี่ <laughs> นี่ เป็นไงครับ สายหัวเลย บ่อยู่
บ่อยู่
โอ้บ่อยู่แล้วปลามันหลุดดอก
ปานหักแอะออกแล้ว ข่ายโฟมออกแล้ว
โอ้
อยู่แล้ววะมันคือ
แม่นบ่
ของหยังอยู่วะมันคือ
ตัวน้อยบ่
ตึงแห้งเลยอะ
เอาจังไดครับ
โอ้โหบ่พลาดได้
โอ้
ปลานิ่นดีกะครับ ใช่ละปลา
รุดครับ
หลุดโอ้
โอ้
นี่แหละครับล่องมีแล้วครับว่างั้น
โห สีกับซิดบึ๊บขึ้นมาทีเดียวก็บ่เสียดโอ้ย
สูสีกับตะกร้อเลยครับป่า
โอ้ตายตาย
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลา6 โมงแล้วครับ ยังเงียบอยู่ครับ มีแต่ปลาหน่อยเล่น วันนี้ เป็นย้อนวันพระบ่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดบาปบ่มานครับวันนี้เฮ็ดบาปบ่ขึ้นเลย เงียบครับเงียบ แต่ขึ้นอยู่ครับขึ้นมีแต่ งามๆเลย แต่บ่เข้าครับ มีแต่ปลาหน่อยเขา ไปครับสู่คือเก่า ติดตามต่อไปครับผม พี่น้องโอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับรอบคำโอ้เมี่ยงไรครับ
เดียวกันเลย
นี่
นี่
ลอยขึ้นเลย
โอ้เมี่ยงไหม
ตัวใหญ่ตัวนี้
เอาลอดมาพี่
ตีกับฟังกินขนาดเลยว่ะ
ครับปลากินฟังครับปลากินฟัง
ใส่หน่อย
ลูกเอียมันครับ
ลูกมัน
มันติด
นวลจันทร์ตัวนี้
นวลจันทร์ตัวนี้มันมี
นวลจันทร์ครับ
โอ้ยติดบ่ติดหอดปาก
ติดขีบ
ติดขีบคาง
มันก็ซักกระตุกแล้วเนาะกระตุกมันก็
อ๋อนี่ครับผม ได้2ตัวแล้วครับวังคำไม่ได้ท่ายครับตัวหนึ่ง <laughs> มันคำ
สร้างแนวเดียวเนี่ยแม่ง
ส่งชุลมุนครับ
มันจันทร์ก็มี อันออกดีนะ
<laughs>
จังไห้ โอ้ยแม่งกันทาง
หาพี่บ่ากินคำกินเหมือด
ยังไงก็ครับพันนี่
กินมืดกินมืด
กินคำแห้ง
ย่ำเว้นมาต้องมาตกดอก หาโมงมาเลย หาโมงหอด2 ทุ่ม
เขาเอาเลย
เขา
โอเคครับติดตามต่อไป
แต่ว่าย่ำเว้นมาต้องมา
โอเคครับผมปลาทั้งหมด ยีสุกใส่งามๆครับ <laughs> นี่ ผ่านโกครับ
ไปบรรยากาศ ถึงหน้า เขาไม้ สุดยอด
เอ้า ผ่านเห็นแดงนอกครับนี่
สมเนียครับ
ทุ่มเงีย
สูตรเงาหนึ่ง
สูตรเงาหนึ่งนี่ครับผม
ขี้เมียน
ขี้เมียนเนาะ
ถั่วแดงครับชิปถั่วแดง
ใส่ลายป่ะครับนี่
บ่ครับประมาณนึงครับมันเข้มข้นอยู่แล้วของเขา
โอ้
ของเขามันเข้มข้นอยู่แล้วครับ
นี่ครับผม
กับเหยื่อสูตรเงาหนึ่ง
เงาหนึ่ง
<laughs> ตีเบิ่ง
เอาไปยังครับมื้อนี้คิดว่า
กะโตมันหลุดแล้วครับ
ตัวมันหลุดเนาะโหเมื่อวานมาได้ถ่ายเนาะ
เมื่อวานมาได้ท้ายเลยครับเมื่อวานนี่
เมื่อวานลืมเอากล่องมาครับ
ตัวใส่โล่มันหลุดหลายโตอยู่ครับเมื่อวานนี่
ใส่โล่ใส่ซองเนาะ
โอกินบ่ได้ ครับ ตะขอมันหน่อย
โอ้ ขอมันหน่อยเนาะ
เริ่มเอาตะขอใหญ่มา มันนี่แก้มือครับ
มื้อนี้จัดเต็มเลยเห็นบ่ครับมื้อนี้
จะเต็ม
โอ้พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศ โอ้สุดยอดครับนี่ บรรยากาศของเรา ที่มื้อเลี้ยเอ้ย รอบที่แล้วก็มาตกอยู่นี่เนาะครับ ที่ได้ปลาอีสุก ที่ตัวที่ไทยครับมันช่วง ที่ถ่ายคลิป ไอ้ เม่มเต็มครับก็เลยถ่ายต่อบ่ได้
วันนี้ก็ สิพยายามหาผลงานมาฝากครับมื้อนี้
แมน เมื่อวานรุดหลายตัวครับ
วันสุดหลายโตกับวันโตยังกับบ่พร้อมมีหยังกั
<laughs> โอ้สุดยอดครับ
ครับนี่ครับ คนเงี้ย
นี่
ไอ้นี่ประมาณห้ำซื่อๆนะครับไอ้ มักขนมปังมาแล้ว
ห้ามมาขนมปังมาแล้ว
ห้ำมักขนมปังมาแล้วครับ ขนมปังเปล่าครับ
ขนมปังเปล่ากับห้ำ
กับไอ้ขนมปังไอ้นมสด
โอเคเนาะ
ครับ แต่ก็มาใส่ซิปมักเข้มข้นครับที่หลัง
เบยชิมาเข้มข้น
ลองมันครับ
<laughs> นี่
นี่ เขาดังพร้อม
<laughs> ก็ดังผม หอมบ่ครับหอมบ่เป็นกินเนี่ยอะไรครับ
โอ้ กินสุดยอด
กินสุดยอด โอเคครับติดตามต่อไป เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว อยู่บ่อยู่บ่ สองขั้นเลยครับผม โอเคไหม โอ้ย
โอ้อยู่ปั๊มไงปั๊ม
เบรกเบรกเบรก
ปั๊ม
ไม่มีเบรกเบรก เบรกเบรก
เร็วเร็วเร็วลงไปลงไป
ยกขึ้นยกขึ้นยก
ยกขึ้นแล้ว
ยก
ยกขึ้นแล้ว โอ้ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวมิน
มันจะรุดมันจะรุด
ปล่อยเสือกปล่อยเสือก
โอ้
ปล่อยเสือกเอ้า
ไปแล้วเอา เอาสู้
ไป
เอาละครับพี่น้อง มาแล้วครับแต้มแรก
สวยครับพี่น้อง
สบายครับสบาย เอ็นเอสของเงี้ย
เอ้าถ่ายถ่ายถ่ายมันเห็น
ไทย
โอ้
เอาละครับแต้มแรกครับ
ไหวครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอบดก่อน
ขอปลดกัน ครับว่าไปยังครับเดี๋ยวมัดไหม
ใครเห็นโตปะโตก้นมาเลย
ตื่นเต้นเลยครับตื่นเต้นอยู่ สบายดอกแรกครับบู
ออกโตเลยวะ
เขาแล้วครับเขาแล้วตามมาหลายมือ สุดยอดครับสุดยอด
โอ้สุดยอดครับผม
ตามหลายมือครับตามหลายมือ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับมาได้เห็นแล้วครับได้เห็นแล้ว โอ้โหครับเงาหนึ่งบ่มีผิดหวังครับเงาหนึ่ง
เดี๋ยว เอานี่ครับเดี๋ยวให้พันมินไปโชว์ปลาครับเอาเบ็ดไปนั่งแล้วเนาะ โอ้พี่น้อง ย่างเฝ้าแล้วครับเมื่อกี้ จักเห็นบ่เห็นจักอันนี้บ่เห็นเนาะ
เดี๋ยวกลับมาพี่มาพี่
โอ้เปียกครับวันนี้
สุดยอดครับห้องอูดอูดเลยครับ
บ่ให้ปิดเบรกก็ยังไปปิดเอียนนี่เห็นกู พันมิน
ว่าเกิดปิดอย่างไรยันมันหลุด
โอ้ยบ่รุดดอกดวงไง
ออกก็บ่ได้เด้อ
ปลดออกจากปลาก่อนไหม โอ้พี่น้องครับสุดยอดเลย
เบิ่งนี่เข้าปากแล้วครับนี่
<laughs> กินยางเลิกครับผม
เข้าปากครับเข้าปาก
โอ้แสดงว่าหลายตัวอยู่เลยเนาะ
หลายหลาย โอ้มันมีขี้มบ่
เบิ่งครับ เป็นไดๆมาเนาะพันเหม็นเนาะ
โอ้ขี้ม
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยว เหนียนแห้ง
ที่รถกับบรุษเนาะ
ออกแล้วครับพี่น้อง
เอาสู้สู้สู้ จับปลาสู้จับปลาสู้ ใส่โล่ครับนี่
ใส่โล่โล่น้อยๆครับ
เดี๋ยวเฮ้ยครับเดี๋ยวผมขอเก็บภาพนิ่งก่อน นี่สุดยอดเลยเนาะครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้ก็พบกับทีมงานสามพานเนาะครับผม
ครับผม
พานตอมเหรอครับนี่ อันนี้
พันเหม็นปลาดับครับ
พานเป็นปลาดำเนาะ
กับกบกับเงียสูตรใหม่ครับสูตรเงาหนึ่งครับ
สูตรเงาหนึ่งนี่ครับเปียกแต่เสาเลยครับ ตามที่เห็นแล้วครับผม
ตามที่เห็นแล้วล่ะ
เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่องครับเอาเรื่อง
บุกไว้มาแล้วครับ
บอกไว้กะสิเบังบ่ฮู้เรื่องเนี่ยครับมันได้ทั้งงัวทั้งไงดิแล้วก็เลย อันนี้
ครับผม
ครับติดตามครับ
จังไดก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับจังไดก็ช่วยกันติดตามด้วยครับพี่น้อง
ครับที่พยายามหาปลา มาให้พี่น้องเบิ่งครับ
ครับผมสิพยายามหาคลิปดีๆครับ
ครับ
มาให้พี่น้องรับชมกัน แล้วก็ช่วงนี้ <laughs> ยอดวิวตกครับพี่น้องจังไดก็ช่วยๆกันด้วยครับ
ใส่กันเบิ่งครับ
ผู้ใดที่เข้ามาก็
ครับผู้ใดมี
ฝากติดตามด้วยครับผม
ใครมีความรู้เทคนิคอะ
ผู้ใด
บอกกันได้ครับ
ครับผมผู้ใดที่ยังบ่ได้ติดตามนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับผม ไปครับผมเดี๋ยวขอเติมพลังงานคนก่อนหิวเขาแห้งครับผม
โอเคครับ โอเคครับเหลือ ตอนนี้ลงได้หาขั้นแล้วครับเหลือขั้นหนึ่ง
ครับผม เดี๋ยวกินเขาก่อนครับ นี่ครับ
มาแล้วครับปลาเป็นตัวใหญ่
โอ้เลียนมาสั่นครับ งี้งี้งี้ต้องงี้
<laughs>
โอ้ผู้หนึ่งก็เลียน
ว่าเป็นไงครับว่าเป็นไงโอ้กินคือกันกับสวาย
โอ้หลากเบ็ดตึกตึกอย่างแห้งเลยครับ ไม่ได้เทียมันเกาะขีบมันครับ
มันก่อกีบมากครับนี่ มันก่อมันเข่าเหงือกครับเหงือกมัน
เมียนครับนี่
นี่เข่าเหงือกด้านข้าง
โอ้ผู้หนึ่งก็เลียน จับทั้งสวิงจับทั้งอันโทรศัพท์จีได้ พอขึ้นมารู้
กินคือกันครับกับปลาสวายโอ้
โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามต่อไป เอาละครับพี่น้อง พานเหม็นมาปลาบ่ใหญ่หรอกครับ
มันเมียนบ่ล่ะ
เฮ้ยยกยกอัดไหมอัดไหม โอ้ใส่สวยครับ ใส่สวยใส่สวย
สวยครับ ปลานิลครับ
อ๋อโซ่โซ่นะครับโซ่ดิ
สวยครับ
โอ้
เงาหนึ่งครับเงาหนึ่ง
อ้าวนี่ เงาหนึ่งครับ เงียสุดเงาหนึ่ง
เงาสืบเงาหนึ่งแต่บ่เหงาครับ
ว้าวโอ้บ่เงาเนาะเอาเรื่องตัวนี้
บ่เหงาบ่เหงาครับเอาเรื่องครับเอาเรื่อง
โอเคครับผมติดตามต่อไปครับพี่น้อง
โอเคครับ ครับผม เมียนบ่ตอบคือ
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาบ่าย 3กว่าแล้วครับ ปลาก็เขาเรื่อยๆอยู่ครับ ครับมื้อนี้
พ่อบ่เหงาบ่เหงา
แม่นครับพ่อบ่เหงา เอาเรื่องอยู่ครับมื้อนี้ แต้มแรกของเฮาก็เอาแจ็คพอตเลยเนาะ
แต้มแรกแจ็คพอตแตก
แจ็คพอตแตกไอ้เมียนว่า
แจ็คพอตแตกแต้มแรก
ปลาหวายครับหมู่บ้านก็หลุดไปหลายตัวครับใส่นี่แต่บ่รู้เนาะครับว่าเป็นปลาสวาย แบบ มันตึงๆมือนะครับเป็น ในไส้นี่ครับหมู่บ้านนี่หลุด โอ้ยเสียดายบ่ได้เอาไอ้โทรศัพท์มาถ่ายนำครับแบตบ่มีครับหมู่บ้านนี่ เมมก็เต็ม คลิป ไอ้ ที่มามื้อวานก่อนเนาะมื้อวานก่อนก็ได้ถ่ายอยู่ครับแต่ถ่ายบ่เต็มที่ปานใด เมมมันเต็มครับ ขออภัยหลายๆเนาะครับ อาจจะรับชมบ่ลื่นไหลแบบบ่เพลิดเพลินเนาะครับ แต่จังไดก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม อย่าถิ่มกันเนาะครับพี่น้อง ไปครับ ติดตามมึง เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาแจ็คพอตมาฝากพี่น้องอีกได้บ่ แต่สิพยายามหาครับแบบแจ็คพอตใหญ่ๆเลย ไปครับผมติดตามมึง เดี๋ยวสัมภาษณ์พันเมนครับเกิดหยังขึ้นครับเมื่อกี้
วัดบ่ติดวัดบ่ติด
วันบ่ติดบ่ครับ
แม่นแม่น
ตัวใหญ่อยู่บ่
มันใหญ่อยู่ใส่โลอยู่
โอ้ใส่โล่เลยบ่ครับ
ไอ้เบ็ดมันไอ้เก็บตกน้ำเลย
โอ้วัดบ่ติว
<laughs> วัดบ่อยู่
<laughs> ยังเนาะพุ่นครับนี่หน้าเพิ่นไปตกฟังพุ่น
บัดไปอยู่ครับแก่มือไหม
แก่มือไหมตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วครับ
5 โมงกว่าจะค่ำแล้ว หาเบิ่งไหมมันเข้าบ่
ปลายังเงียบๆเนาะ บ่ตอดบ่หยังเลยเนาะ
บ่ตอดบ่หยังครับลาก <laughs> เอาเลย
เอาเลย หลากอย่างเดียว
ลากอย่างเดียว
ครับ บรรยากาศพระอาทิตย์ตกครับผม
บักใหญ่เป็นอะไรมันกินแบบดึงแข็งๆนะ
เออ แม่น แก่วะ
หลากแล่นนี่แหละมัน
เออ ยังเงียบ
เป็นไงครับพานมิน
ตอนนี้ก็ยังสู้อยู่ครับลงเงียสุดสุดท้ายแล้ว
สี่ทุ่มหนึ่งแล้วครับผม
ครับบ่กินก็กลับแล้ว
มากินกับกลับแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวใจไปไง
ลงเงียสุดสุดท้ายแล้ว ตอนเนี้ย
ปลาเขาวะครับปลาเขาวะ
บ่ทันเขาอยู่ครับเงียบเงียบ
อ๋อแต่วนอยู่มั้ย
วนอยู่ มันไปผาดตัวหนึ่ง โอ้เสียดาย
บ่อนดีครับกันเนาะ
มันเขาแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าเอามันบ่ได้เอง ผิดจังหวะผิดจังหวะผิดคิว
มือนสูบ่ครับนี่มือน
สู้สู้สู้
มือนสู่ตาย
สู้คือเก่า
<laughs>
สู้คือเก่าครับเหมือนนี้ก็สู้ดิ เด็ดสุดท้ายนี่ ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ ให้ส่งงานเลย มื้อนี้
โรงงานมื้อนี้ครับผมนี่
ครับเวลาทุ่มหนึ่ง
โอ้
ครับ
ได้จักแต้มครับมื้อนี้
สบาย สี่หาแต้มครับ
สี่หาแต้มสวาย1แต้ม ปลานิล1แต้ม
สบาย
ตะเพียน2แต้มปลากระแยง1แต้ม
ปลากันย่างนะครับ
โอ้โห
แต้มเลย
โอเคครับ
ปลากันย่างก็มาโอเคครับ
เป็นไงครับไอ้มิน คือว่ารอบนี้
คือครับผ่านครับ
ผ่านอยู่ครับถือว่าสำเร็จเนาะ
ปลาครับเงี้ย เหงาหนึ่ง
เงาหนึ่ง
ไม่เหงาแน่นอน
ไม่เหงาแน่นอนยาลู โอเคครับ
โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว
เนาะ
กับ ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งพอดีครับผมสู่จนหอดทุ่มหนึ่ง
พอดี ถึงว่าทุ่มหนึ่งครับก็เขาเรื่อยอยู่ครับก็พลาดเนี่ย
ครับผม
รุดก็มีครับรุดก็มีอยู่
บ่เป็น รุดกระไรครับเจ๊มืออื่นเอาไหมครับ
เว้นเดี๋ยวมาซ้ำให้ครับ
เมียนครับผมมืออื่นซ้ำไหม
ครับ ปากเงี้ยครับสูตรเงาหนึ่ง
สูตรเงาหนึ่งเนาะโอเคครับ
ไม่มีเหงาแน่นอน
แล้วก็ขอฝากด้วยครับพี่น้องฝากติดตาม
กดไลค์กดแชร์ครับ
กดไลค์กดแชร์
<laughs>
<laughs> โอ้ลิ้นรั่วแล้วครับ
ลิ้นรั่วแล้วครับลิ้นรั่วแล้วครับ
โอ้โอเคกดไลค์กดแชร์ครับผม
กดไลค์กดแชร์ครับ
เนาะ ผู้ชมที่เขาไม่ก็ฝากกดไลค์นี่ด้วยครับ สำหรับคนที่ติดตามแล้วก็
ครับ
ขอรับชม ขอให้รับชมต่อๆไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ
จะหาผลงานมาฝากเรื่อยๆครับ
เมียนครับ จังไดก็ฝากคอมเมนต์นำนะครับผม
ครับผม
บ่ถือใจยังไงก็ติชมได้ครับ
ครับผม
คอมเมนต์มาเลยครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะครับไอ้เมน
โอเคครับฝากไว้สักหน่อยครับ
แม่นบ่ โอเคครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว สวัสดีครับ